พี่ฟอสระวัง
Sans rien, sans rien,
มือ
Bah vas-y, mais, mais...
sans rien.
ระวังมือ
<laughs> Vas-y, rapproche. Federer, Roger Federer.
เฟอร์เดอร์
นั่นเล่นไหมบาปบาป
Roger, non mais...
Rolls Royce. Rolls.
โรสรอย
โรสลอยโรสลอยแซงยิบ
ยิบ
Yves Saint
แซง
แซงโลลอง
Laurent.
ยิบแซงโลลอง
ไม่ไม่คนไทยออกเสียงยังไง
โล อะไร
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
Rung, rung.
เนาะ
R U N.
Mhm.
ชนะ อร่อยตอนกินนั่นแหละ
หอมละมุน
เดี๋ยวพี่ถือให้เราก็จัดจาน
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่บุกกี้นะคะ วันนี้พาพ่อมัดมา
วันนี้
เดี๋ยวก่อนขอพูดก่อนสิ
วันนี้ฟังดูฟังดูเขาฟังดูฟังดูฟังดู
พ่อมัดเข้ามาเช็คแผลค่ะ มาเปลี่ยนผ้าพันแผล
เอาไอ้นี่ใส่เลยป่ะ
ก็เลยยังค่ะ ต้องใส่อันนี้ไปก่อน ต้องใส่ ต้องใส่เอ่อเอ่อชีสไปก่อน
กระเทียมใส่ที่หลังเหรอ
ใช่ ไม่งั้นมันจะเป็นกลิ่นแบบกระเทียมเจียวอะกระเทียมทอดไม่ได้
ใส่ครึ่งนึง
พี่เปิดเปิดไฟอ่อนสุดเลยนะ อ่อนแบบอ่อนจ๋าเลยอ่อนแบบอ่อนมากๆอะ
นี่เรียกอะไรแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่ ไม่เอาไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้ความแบบละมุนนุ่มเชียว เมื่อกี้เออพ่อมัดเขาไปหาหมอนะคะ วันนี้หมอนัดดูแผลเนาะแล้วก็มาหมอเออพ่อมัดเนี่ยจะอยู่เมืองเดียวกับพี่ปุกกี้ คือไม่ไกลจากตรงนี้ ไม่ไกลจากบ้านพี่ปุกกี้ พี่ฟอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่าโอเค
วันนี้กินชีสนะ
เดี๋ยวแม่ขอตัวปรุง Fondue ก่อนนะคะ
ต้องใช้สองคนนะเพราะสองหม้อ
Tu devrais mettre l'autre côté parce qu'avec la lumière tu fais contre-jour, tu c'est vous êtes tout noir. Mais ici c'est parfait.
ไวน์ขาว
เห็นเห็น ใส่หมดเลยเนาะ
หมดเลย โอเค
Du wine, hein? อร่อย
ของไอ้หม้อแอร์หนักมาก
เนี่ยหม้อ Fondue แท้ อันนี้เป็นแบบว่าของ มีมีแบบนี้อีกไหมคะ
ไม่มีแล้วมีอันเดียวนั่นแหละใช้นั่นคนเลย
เราทำเราทำสองหม้อนะคะ อุ๊ย แม่ร้อน
ร้อน
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เยอะแล้วเจ็ดคน
เนาะ เด็กมันก็จะกินแป๊บๆไปแหละ เปิดเปิดไฟเบอร์สี่ค่ะ
Professionnel.
Je suis que de demander Bonnie pour manger, non?
เฮ้ย
En fait.
บอนนี่
C'est comme tu veux, mais
อุ้ยอะไร
c'est vrai que je te demande.
อุ้ย จะเรียกลุงบอนนี่ค่ะ ลุงบอนนี่เป็นเพื่อนบ้านของพี่บุกกี้อยู่ฝั่งตรงนี้นะคะ เวลามาอย่างเงี้ยก็อยากให้แกมากินด้วย แกอยู่คนเดียวอะเนาะ
นมโชด
หนุ่มโสด <laughs> ภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
วันนี้บ้านเรานัดบ้านพี่บุกกี้กิน Fondue กันค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วก็อยากอะไรที่มันเป็นชีสชีสนะคะทุกคน
พวกเรานี่โชค
โชคดีค่ะ กินแล้วก็ไม่อ้วน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะกินเสร็จแล้วก็ชอบเดินด้วยค่ะ
กินอาหารหนักๆอย่างนี้ก็ควรเดินให้ร่างกายเขาย่อยนะคะ
แม่รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยเขาอยากอาหารตามสภาพอากาศจริง ๆ ค่ะทุกคน
ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะคะ แต่ส่วนตัวแม่เนี่ยรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ทุกวันนี้แม่จะชอบเดินเข้าร้านขายชีสแล้วก็
ลองชิมชีสแต่ละยี่ห้อแต่ละรสชาติอะค่ะ
ยี่
เอาชีส Fondue หลาย ๆ ยี่ห้อมาลองนะคะ ถ้ายี่ห้อไหนอร่อยเนี่ยก็จะตุนไว้กินหน้าหนาวแบบเป็นตู้เลยอะส่วนตัวแม่จะไม่ชอบ Fondue ที่เขาปรุงสำเร็จมาให้แล้วนะคะ รู้สึกว่ารสชาติมันไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนเราเอามาปรุงเองอะค่ะ วันนี้หยิบเอาชีสยี่ห้อนี้มาให้พี่บุกกี้กับพี่ฟอสลองชิมดู เพราะปกติแล้วเนี่ยบ้านแกจะซื้อแบบสำเร็จมากินกันนะคะ
ค่ะ
และแม่ก็มั่นใจด้วยค่ะว่าจะต้องถูกปากพี่ฟอสกับพี่ปุกกี้แน่ๆ
ค่ะ
พวกเมนูชีสที่เป็นอาหารประจำชาติสวิสเนี่ยเราต้องกินกันหลาย ๆ คนถึงจะอร่อยนะคะ มันจะต้อง
ค่ะ
feel แบบนั่งกินหมูกระทะชาบูอะไรประมาณนั้นนะคะ วันนี้
ค่ะ
Fondue ของเราสองหม้อใหญ่ ๆ ค่ะ หม้อละห้าร้อยกรัม รวมสองหม้อนี้ก็โลหนึ่งพอดีกินกันเจ็ดคนนะคะ
ดี
เมื่อกี้พี่ฟอสไปเรียกลุงบอนเน่มากินด้วย แต่คุณลุงไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่อยากเอาไข้มาให้พวกเราค่ะ แกก็ขอตัวไม่ไม่มานะคะ และตอนนี้ Fondue ของเราก็ได้ที่แล้ว เกือบลืมโรยพริกไทยเลยค่ะ ถ้าไม่โรยก็ไม่อร่อยตรงสูตรที่เราชอบเงี้ยค่ะ
ต้องนะ
วันนี้เราทำเป็น
ค่ะ
Fondue กระเทียมพริกไทย ว่ารสกระเทียมพริกไทยเนี่ยก็จะเป็นรสชาติ
ไทย
basic ของตามร้านอาหารทั่วไปเลยอะค่ะ
ได้ได้ค่ะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
Le réchaud, euh,
ยา ชู
Alors maintenant, il est allumé.
Faut aller manger les filles. Crunch, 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 crunch.
Crunch, crunch, crunch.
Non, je là, c'est ma place.
Il s'est rééteint parce que je l'ai allumé juste avant.
Merci.
Mets la main dessus si tu sens que c'est bouillant.
Non, non, mais là je vois les flammes. C'est bon, c'est bon, c'est bon, je vois les flammes.
พี่ฟอสระวัง
Je sens rien, je sens rien,
มือ
Bah vas-y, mais les...
je sens rien.
ระวังมือ
<laughs> Vas-y, va plus dedans. <laughs>
Hum, ça sent brûlé. Il n'y a plus de poils.
Moi, avec la jambe, je pourrais presque aller, je sentirais rien.
Mais tout à l'heure, il, il avait démarré là.
อันนี้ขนมปังไป ค่ะ อ่ะ
Ah, là, c'est bon.
Ah ouais, non, c'est bon. Parce que quand c'est...
หยิบค่ะ
J'ai vu que c'est liquide, mais quand il y a le,
ไฟมันร้อน เกินไป
la mousse, il faut le tempérer pour qu'après il brûle bien.
เอ็มม่า ปรับลงหน่อยปรับไฟฝั่งนู้นลงหน่อยเหรอคะ
เฮ้ยพี่ปรับแล้ว เดี๋ยวค่อยไอ้นี่
Celui qui perd son pain un gage.
พี่ฟอสนั่งตรงนู้น แอร์มานั่งตรงนี้
Celui qui, qui perd son pas dans le, la fondue, il a un gage.
Faut pas choisir où tu t'assieds, t'as vu?
Ouais, c'est clair.
ห้ามเลือกพี่ค่ะ ต้องสั่งการเท่านั้น เพราะว่า พี่ปุกกี้
On n'a pas le choix.
กับแม่เนี่ยดื่มไง
Attention.
Bon, qui c'est euh... Tu m'as dit que tu prenais pas de vin. Qu'est-ce que tu bois alors?
Euh...
Tu veux faire
เอาแวะสวะ
T'as du thé ou?
Grapefruit, grapefruit, si t'as du grapefruit.
Ah, oui, oui.
Quelque chose comme ça.
Hier, elle a pas de verre.
Oh, Star Wars.
Ça, c'est le verre à air alors.
Yeah.
Il est hyper pétillant.
อัญญานั่งดีๆนะคะ
Bah, c'est du coca.
Ouais, tourne bien, tourne, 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 sinon il y a tout qui coule. Mais je t'ai dit que les morceaux étaient grands, hein, tu vois, Pouki. On n'a pas des grandes bouches, faut les couper en deux avant que tu les tournes tout.
Mais non, mais c'est bon.
Ah ouais, ils sont énormes les.
Coupe, coupe-les un peu en deux avant de mettre, tu vois, euh, les bas. Tourne bien, tourne, tourne, tourne. Comme ça. Voilà, comme ça, ça mélange en haut, en bas. Bon.
สิ่งที่จะทานกับ Fondue นั้นก็จะมีสองอย่างนะคะ จะเป็นขนมปังแล้วก็มันฝรั่งต้ม บ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยชอบทานกับมันฝรั่งเท่าไหร่ค่ะ ชอบขนมปังมากกว่าเนาะ นี่คือบรรยากาศของการทาน Fondue แบบครบรสมากเลยค่ะทุกคน ครบรสในที่นี้หมายถึงว่า รสชาติของความสุขค่ะ ได้นั่งคุยกันไปด้วยเมาส์ไปด้วย
กิน
อาหารอร่อยทานกับคนรู้ใจ แม่ชอบบรรยากาศแบบทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ที่สุดเลยค่ะสองหม้ออร่อยจนพากันจ้วงเอาจ้วงเอาแป๊บเดียวก็จะหมดหม้อแล้วค่ะทุกคน
ชีส เกือบ
และพวกเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้ต้องตั้งข้างหม้อ
ที่จะ
Fondue ก็คือดองต่างๆค่ะ
ผัก
เช่นพวกแตงกวาหอมดองซูกินี่ดองจะเป็นพวกเห็ดต่างๆ
ซุ หรือ
ดองก็อร่อยเช่นกันค่ะรสชาติความเปรี้ยวของผักดองช่วยตัดความเลี่ยนจากชีสได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนไทยที่มาสวิตใหม่ๆ
รส จะ
แล้วก็เพิ่งจะหัดลองทาน Fondue ชีสแม่แนะนำให้เอาพริกสดมาเคียงด้วยนะคะ โดยเฉพาะพริกเขียวเนี่ยจะหอมมากๆเลยมาสวิตปีแรกๆ
ตอน
มีพี่คนไทยคนหนึ่งแนะนำแม่ค่ะแรกก็คิดว่าชีสกับพริกเนี่ยมันจะเข้ากันหรอสรุปว่ามันอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคน
ตอน แต่
อยากให้ลองดูนะคะ เรื่องชีสเนี่ยพี่เอมม่าก็สู้ตายเช่นกันค่ะ ชอบมากๆ ส่วนน้องอัญญาดาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ น้องจะชอบอาหารไทยมากกว่า ถ้าทำ Fondue ทีไรก็จะกินแค่คำสองคำแล้วก็นั่งกินขนมปังเล่น ของหวานค่ะ Time to dessert
Ça, c'est au café.
นี่เป็นไอศครีมนะคะ
เอานี่ไหมคะลูก Tu veux
อร่อยมาก
Ça, c'est au cappuccino assassino. D'accord.
อัญญาดาเอาแต่สตรอเบอรี่ใช่ไหมอุ้ยโทษ
เอาอันนี้กับอันนี้ค่ะ
Yada, elle veut pas du dessert, elle a dit.
Elle a mal au ventre.
Elle a mal au ventre.
อันนี้มันเป็น Forêt noire หรือว่าเออไม่ใช่เนาะ
Elle a beaucoup trop mal au ventre pour manger
พี่ฟอส comment s'appelle ça?
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Chocolat roll.
ช็อกโกแลตตัว
Oui, c'est
ช็อกโกแลต
Arrête, hein.
พ่อมัดอะไรมั่ง
ทำไม
Euh, moi, je veux que fraise. Ouais. Je suis compliqué. Non, mais oui, oui, ça, oui, ça, ça.
โจลี่สตรอเบอรี่
Allez, strawberry, strawberry,
สตรอเบอรี่
Strawberry avec forêt noire.
Strawberry.
Tabelli.
Non, juste strawberry, strawberry, Lily.
โอเค
Strawberry,
Merci.
mais, mais mis le R, mais mis le R, on lit le lit. Comme fait la li.
Lily, Lily, Lily.
Fait la li, la mangane. La Lolois.
C'est le lit.
Fais la li.
Fait la li, la Lolois.
เราดื่มก่อน
C'est le lit.
ของหวาน
Federer, Roger Federer.
เฟอร์เดอร์
นั่นเล่นไหมบาปบาป
Lolé, Lolé.
Lolé, Lolex.
ล้อเลียน
Lolex.
พูดเงาะเงาะเงาะดิเงาะกับเงินน่ะ
Non, non,
Non, non.
C'est pas เงอะ
Non,
เงาะ
non.
Non.
Facile.
Non.
Non.
Oui.
ไม่ได้
ยิบแซง
คำว่าขิงของเรา
ยิบแซงโล
Pourquoi tu dis
ยิบเซอร์ละฮองยิบเซอร์ละฮอง
ถ้าคนไทยออกเสียงยังไง
ยิบแซงยิบแซง
แซงโลลอง
ยิบแซงโลลอง
ไม่ไม่คนไทยออกเสียงยังไง
ยิบ
Roland Garros.
โลลอง
Roland Garros.
โลลอง
โลฮองกาโฮ
Roland, Roland, Roland.
โลลองกาโฮ
Roland Garros.
โลฮองกาโฮ
Roland.
โรลองกาโฮ
เฟอร์รารี่
Ferrari.
เฟอร์รารี่
Ferrari.
Rolls Royce. Lolois.
โรสรอย
โรสลอยโรส
Rouhi.
เมสซิเดน
Je suis surpris elle arrive à dire Rouhi Rachli.
เบนซ์
อร่อยไหม
Rouhi.
กู คี
Elle arrive à dire Rouhi.
กูคี
Rouhi. Rouhi.
รอเรือ
Ro,
Ça, ça va.
Ro, ro. Nous les R, on arrive à R.
ไปเมืองไทยอะไปหาพูดดอกลิ้นนะ
กระดกลิ้น
พวกตบปากแตกนะตอนเนี้ยกระดกลิ้นไม่ได้เลยนะที่เมืองไทยอะ
ทำไมอ่ะ
เอาเขาก็บอกนึกว่าเป็นเขมรไง
อ๋อ พูดรอเรือเหรอ รอเรือ
เห็นมันเป็นช่วงใหม่ๆอ่ะเขามันมันทำมันทำคอนเทนต์กันฮะ
แล้วอันนี้ดามีอะไร
เออ
อัญญาดาพูดสิคะรอเรือ
อันดาเป็น
เป็นเขมร
เป็นเขมร
La famille à Cookie, c'est
เป็นเด็กของ
Lunglen.
รุ่งเรือง
R U N G. Lunglen.
นั่นรุ่งรุ่งเรือง
Lungran.
รุ่งเรือง
ยิ่งยง
รุ่งเรือง
Rung, rung.
R U N. Rung, Rang. R U N G.
รุ่งรุ่ง รุ่ง
Rung.
เรือง
Mhm.
เติมพลังก่อนนะคะ คะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าเกาลักค่ะทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เข้าสู่ฤดูเกาลักค่ะ มันเริ่มร่วงแล้วค่ะ เอาจริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่เรามาเก็บ ครั้งแรกคือเก็บไปแล้วก็กินหมดแล้ว คือแบบปีนี้อร่อยมากแล้วลูกใหญ่ด้วย อันนี้มันจะเป็นช่วงที่ใกล้จะวายแล้วค่ะ ลองมาดูว่ามันจะเหลือเยอะไหม ถ้าช่วงมันร่วงเยอะๆเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณท้ายอาทิตย์ของกันยาค่ะ นั่นแหละมันจะร่วงเยอะช่วงนั้น แต่อันนี้มันก็ยังพอมีให้เก็บนะคะ แม่เจอละลูกแรก นี่ค่ะ อันนี้ถือว่าเล็กถ้าเทียบกับรอบแรกที่เรามาเก็บ รอบแรกนี่จะใหญ่หน่อยอันยาอันนี้ลูกใหญ่อยู่ค่ะ ยังไม่สวัสดีพี่ๆเลยกลับจากโรงเรียนปุ๊บ กระโดดขึ้นรถบัสแล้วก็ <laughs> มากันเลยนะคะ เจออีกไหมคะ ต้องเอาไม้เขี่ยๆเนี่ยค่ะ ลูกนึงเอ๊ะเห็นไหมนี่ถูกต้องอ่ะไปต่อค่ะ หนูจะกินก่อนไหมล่ะ จะกินก่อนไหมคะ นั่นไงข้างหน้าหนูเลย ข้างหน้าเลยไหนขอดูหน่อย
J'ai trouvé le plus gros.
เน่าไหมคะมาม่าขอดูหน่อยโอ้ได้อยู่ เกาลัดเนี่ยถ้าเขาตกนานแล้วแล้วเรามาเก็บอ่ะ มันจะฝ่อค่ะ ถ้าเพิ่งตกร่วงมาใหม่ๆเนี่ยอันนั้นจะรสชาติอร่อยแล้วก็หวานนะคะ อัญญาเป็นไรคะลูก แล้วหนูมุดป่าไปทำไมเล่า เดินตามถนนสิคะ C'est sec อะ
Regarde, même si tu regardes sur l'arbre, on voit plus les châtaignes.
ใช่ ข้างบนมันไม่มีลูกเหลือ แล้ว
Elles sont tombées.
Ça c'est derrière toi. Après ça, c'est pas bon, hein. Trop sec. เฮ้ยหมดจริงๆอ่ะ หมดแบบไม่เหลือเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ข้างบนต้นมันก็ไม่เหลือเลยนะคะ มันร่วงลงมาหมดแล้วอ่ะ นี่เป็นช่วงท้ายฤดูจริงๆแล้วค่ะทุกคน คะ
เอาแล้วทำไมเขีย
นี่อย่างนี้ อย่างนี้กำลังกินอันนี้ดี ไม่ฝ่อไม่เน่า ไม่เป็นไร อัญญาอยู่ใกล้ๆหม่าม้าเดี๋ยวป้าปุกกี้ก็มาป้าปุกกี้เดินขึ้นไปข้างบนค่ะ เนี่ยทุกคนแบบเนี้ย แล้วเราก็จะต้องมางัดเอา แต่ว่าเม็ดเขาสวยนะ เห็นเขาอย่างเงี้ย ถ้าใส่รองเท้าที่เป็นพื้นหนาๆมาเนี่ยก็จะเหยียบได้ แต่แม่ใส่รองเท้าธรรมดามา ก็ไม่กล้าเหยียบเดี๋ยวรองเท้าพังนะคะ เม็ดเบลล่อมเหรอคะ เก็บเลยค่ะ นี่เห็นไหม
รู้แค่ได้
ค่ะ ต้นนี้ยังพอเก็บได้อยู่เนี่ย อุ้ยอุ้ยระวังระวัง ค่ะ ระวัง นี่ก็จะร่วงใหม่ๆนะคะ เนี่ย นี่ไง ออกแล้ว ใช่ค่ะ พี่มากับลุงฟอสขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ อ่ะ ใส่ตะกร้าเลยค่ะ แล้วค่อยๆเดินเก็บค่ะ เพราะว่าถ้ารีบเดินมันจะมองไม่เห็น แล้วเก็บเลย อันเม็ดนั้นเม็ดนี้ไม่ต้องเอา เหมือนขนแม่นเลยนะคะหนูมีไม้ตีไหมคะ
นี่ลูกดีมาก
ไหนคะ
ดู
โอ้ใหญ่มากค่ะเลิศ
หนู
เก่งเก่ง
หนูตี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 ถึงถึงมันออกเลย
นะคะ นี่ ไม่ต้องรีบค่ะลูกค่อยๆเดิน เดี๋ยวมันจะล้มนี่มาม่าชอบเขี่ยเอาอย่างเงี้ย
ตีไม่ได้
ทำไมอะคะ ไม่ตีไม่ได้ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปค่ะ
โอ้โห
ใช่
ดู เต็มหมดเลย
อืมหาเลย ไม่ไหม้หรอ
โอ้โห มาม่า อันนี้ใหญ่มาก มาม่า
เอาไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมามาตีให้ นั่นไง ตำแยก็ตำแยน้ำ น้ำเอ่อเกาลักก็น้ำเกาลัก หยิบเลยค่ะ โอเค มีอีกไหม เอ้าหนูดัน ดันลูกนี้แง้ม แง้มออก
แง้ม แง้ม
อืม ช่วยกันช่วยกัน
แง้ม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 
นี่ไง เก็บได้เลยค่ะ
อันนี้เล็กเกิน
โอ้ยเม็ดนั้นใหญ่มากกันย่า ข้างหน้าหนูอะ
โอ้
นั่นแหละลูกนั่นแหละหนีบมา ยกขึ้นมา ยกมาวางตรงนี้หมามาจะช่วย วางไว้
อีกตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ คราติไว้อ่ะตุก
แง่งไม้สำหรับคีบใช่ไหม โอ้โห รู้ด้วย อัญญาฉลาดมาก
คราติมากตอนนี้
ใช่
คือต้อง ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ปั๊บ เอา
ยังไงคะ เทคนิคของเรา ที่จะต้องหา เขี่ยใช่ไหมคะ
แล้วก็เอา
เขี่ยมันก็จะทับถมกันอยู่ข้างล่าง ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ไม่
นี่ไง อืมว้าว
ไม่รู้พวกมันมีพวกมันมีต้นไม้แล้วก็มันมีไฟ
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้เขายังไม่เก็บกัน นี่อัญญาเจออีกแล้ว ลูกใหญ่มาก นู่นทางนู้นก็ใหญ่ โอ้ยต้นนี้ยังไม่มีคนเก็บเลยค่ะ เขี่ยข้างบนเขี่ยข้างล่าง ยังไง ว้าว
สวยมาก
มาเก็บเกาลัดทีไรเนี่ยแยกกันเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ เอมม่าจะไปกับลุงฟอสอัญญาดาก็จะอยู่กับแม่แอร์แล้วพี่ปุ๊กกี้ก็แยกไปคนเดียวเลยค่ะ เจอกันอีกทีก็ช่วงใกล้จะกลับบ้านค่ะ เราจะเดินเก็บประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วค่อยเรียกหากันนะคะ ยังไงก็ขอตัวไปเก็บเกาลัดก่อนค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ